สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนบ้าน YouTube ครับ ดูช่องนี้มีความสุขนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตาม กดติดตามด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะไม่พลาดชมข่าวสารดีๆนะครับ วันนี้ 16 เมษายน 2563 ครับ ช่องของเราจะนำ วิธีลงทะเบียน กู้สินเชื่อ ฉุกเฉินธนาคารธกส.นะครับ ซึ่งเขาให้ ลงทะเบียนกู้ ทางออนไลน์เท่านั้นนะครับไม่ให้คนไปธนาคาร กู้ได้ถึง 10,000 บาทนะครับ ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด ตอนนี้เขาให้กู้ 10,000 บาท ใครกู้ได้ก็ 6 เดือนแรก ไม่ต้องชำระทั้งเงินต้นทั้งเงินดอกนะครับ ถ้าใครชำระเป็นรายเดือนสิ้นเดือนที่ 7 จึงจะได้จ่ายนะครับถ้าใครชำระเป็นราย 3 เดือน เงิน 10,000 บาทเนี่ย บางครั้งเขาให้มีให้เลือกชำระเป็นรายเดือนราย 3 เดือนราย 6 เดือนนะครับถ้าใครชำระเป็นราย 3 เดือนจึงชำระครั้งหนึ่ง6 เดือนแรกก็ปลอดเงินต้นและดอก ครบ 3 เดือน หลังจาก ช่วงปลอด การชำระ ก็นับอีก 3 เดือนครับจึงจะชำระก็ 9 เดือนเลยนะครับใครเลือกชำระรายงวด 3 เดือน9 เดือนจึงจะได้จ่ายใครเลือกชำระแบบ 6 เดือนจ่ายครั้งหนึ่ง หลังจากวันกู้ไป 1 ปีจึงจะได้จ่ายโอ้ลืมไปเลยทีเดียวเพราะว่า 6 เดือนแรกปลอดการชำระหนี้6 เดือนหลัง ครบ 6 เดือนเป็นการชำระ งวดแรกก็ปีหนึ่งถึงจะได้ชำระนะครับ กติกานะครับต้องเป็น ผู้ที่เป็นเกษตรกรนะครับเขาบอกต้องเป็นเกษตรกรส่วนใครที่ไม่ได้เป็นเกษตรกร กู้ฉุกเฉินแบบเดียวกันนี้ อาชีพอิสระอื่นๆเขาให้ไปกู้ธนาคารออมสินนะครับ ส่วนใครที่เป็นเกษตรกรอยู่ในครอบครัวเกษตรกร กู้ที่ธกส.แล้วก็ ต้องเปิดบัญชีธกส.ไว้ด้วยนะครับจึงจะมาลงทะเบียนได้นะครับ กติกาอื่นพี่น้องก็คงได้ศึกษามาบ้างแล้วจากเว็บไซต์จาก YouTube ต่างๆหรือว่าไปที่ธนาคารธกส.ก็ได้อ่านมาบ้างแล้วนะครับ เขาติดประกาศไว้ที่หน้าธกส.ไว้ว่าจะเริ่มเปิดลงทะเบียน 15 เมษายน เขาก็เปิดแล้วเมื่อวานนี้วันนี้เป็นวันที่ 2 เราเลยทำคลิปมาให้ดูนะครับ พูดยาวๆก็ค่อยๆฟังกันไปนะครับเพราะว่า มันยากอยู่แต่ว่าค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปก็จะทำเป็นนะครับ ใครที่จะเข้าลงทะเบียนได้ขั้นตอนที่ 1 ครับจะต้อง มีแอปพลิเคชัน LINE อยู่ในโทรศัพท์นะครับเขาเรียกว่ามี LINE ส่วนตัวในโทรศัพท์ เสร็จแล้วก็กดเป็นเพื่อนกับ ธกส.นะครับ เสร็จแล้วก็กดคลิกเข้าไปลงทะเบียนตามขั้นตอนจนเสร็จ จึงจะลงทะเบียนสำเร็จนะครับ หลังจากนั้นธนาคารธกส.ก็จะติดต่อมาเอง ถ้าเข้าเงื่อนไขที่จะให้กู้นะครับ เอาขั้นตอนแรกเลยนะครับ นี่สมมติว่า นี่เป็นโทรศัพท์ของท่านก็แล้วกันครับ เวลาดูนึกภาพไปด้วยสมมติว่าหน้าจอโทรศัพท์ของท่านเป็นแบบนี้ ก่อนจะทำการ ลงทะเบียนก็ต้องเชื่อมต่อเน็ตนะครับ ความเร็วเน็ตสูงๆหน่อยจะดี ไปที่มี Wi-Fi ความเร็วเน็ตสูงๆก็ดีนะครับ ส่วนใครที่สมัครเน็ตเองก็ ความเร็วสูงหน่อยนะ เชื่อมต่อเน็ตเสร็จแล้วก็มานี่ครับ เห็นไหมครับไลน์อยู่ตรงหน้าจอเนี่ยเอามือกดไลน์ปั๊บนะครับ เอามือกดที่ไลน์นะครับ เริ่มแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นเพิ่มเพื่อนนะครับ กดไลน์ปั๊บทีหนึ่งครับ ก็จะเด้งเข้ามาหน้าไลน์นะครับ จะแชทกับใครก็กดว่ากันไป ทีนี้เราจะเพิ่มเพื่อน เราต้องมากดตัวนี้ครับ ดูตามลูกศร สีขาวชี้นะครับ เอามากดที่หน้าหลักครับ กดรูปบ้านนะครับ เอามือมากดตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือ เอามือมากดตรงนี้ปุ๊บนะครับ กดตรงหน้าหลักนะครับ ตามลูกศรขาวๆเนี่ยนะครับ กดหน้าหลักปุ๊บทีหนึ่งช้าๆก็ได้นะครับ ค่อยๆไป หน้าจอของท่าน ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ จะมี คำว่าหน้าหลักอยู่ด้านบน แล้วก็มีรูปคนกับเครื่องหมายบวก ถ้าเราจะกดเพิ่มเพื่อนก็เอามือมากด ตรงนี้นะครับ รูปคนกับเครื่องหมายบวก กดทีนึงนะครับ ทีนี้พอมาถึงขั้นตอนนี้การเพิ่มเพื่อนมันสามารถเพิ่มได้ ทั้งวิธีค้นหาเพื่อน เพิ่มจากเบอร์โทร แล้วก็เพิ่มจาก ID Line อีกวิธีหนึ่งก็สแกน QR code เลยครับ ใครที่ถนัดสแกน QR code ก็ ใช้โทรศัพท์เครื่องอื่น นะครับ หรือว่า ใช้คอมพิวเตอร์เปิดดูคลิปนี้ เสร็จแล้วก็เอาโทรศัพท์ที่จะเพิ่มเพื่อนทางไลน์เอามากดเข้าไลน์ก็กด QR code ตรงนี้ นะครับ กด QR code ตรงนี้ก็กล้องเอามาสแกนตัวนี้นะครับ เอามาสแกนเอา QR code ของธนาคารธกส.ตรงนี้ นะครับสมมติว่าเราเปิดคลิปนี้ทิ้งไว้โทรศัพท์เครื่องอื่น หยุดไว้ตรงนี้ก็ได้ ให้มันมีให้เห็น QR code ตรงนี้ เอาโทรศัพท์ของท่านที่เปิดเข้าไลน์ถึงขั้นตอนเมื่อกี้นี่แหละครับ เอามาสแกนตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นเพื่อน กับธนาคารธกส.ได้ ขั้นตอนต่อไป จึงว่ากันต่อ ในขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนกับเขาก่อนถึงจะลงทะเบียนได้ อันนี้ก็คือการเพิ่มเพื่อน วิธีที่1ครับ เพิ่มธกส.เป็นเพื่อนวิธีที่1เพิ่มวิธีที่2นะครับทีนี้เพิ่มวิธีที่2เนี่ยให้เรามากดค้นหานะครับ โดยไม่ต้องสแกน QR code กดค้นหาแล้วกด ปุ่มตรงนี้ Line ID นะครับให้เป็นสีเขียว เสร็จแล้วก็พิมพ์ตัวอักษรลงใส่ช่องนี้ พิมพ์ตัวนี้ครับพิมพ์คำว่า at แล้วก็ BAAC Family นะครับ คือ ถ้า ให้วัยรุ่นทำให้ก็ดีนะครับให้ลูกให้หลานเรียนระดับม.มัธยมทำให้เพิ่มเพื่อนนะครับ หรือทำให้ทุกขั้นตอนก็ได้พ่อแม่เป็นคน คอยบอก เบอร์โทรบอกเลขที่บัญชีแล้วก็ว่ากันไปนะ พิมพ์ตัวนี้ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงช่องโปรดใส่ ID นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้จะยังไม่ขึ้นนะครับครั้งแรกเนี่ย เราต้องกดค้นหาก่อนพิมพ์เสร็จแล้วแบบนี้แล้วก็กดค้นหา กดตรงนี้เมื่อกดค้นหาเสร็จจะมีตัวนี้ขึ้นมาแล้ว BAAC Family มาแล้วธกส.เราก็เอามือกดเพิ่มเพื่อนนะครับ พอกดเพิ่มเพื่อนปุ๊บหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้บางเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับบางเครื่องไม่เป็นบางเครื่องวิ่งไปแชทเลยถ้าเครื่องใครเป็นแบบนี้กดคำว่าอนุญาตก่อนนะครับกดอนุญาตตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดแชทตรงนี้ พอแชทปุ๊บนะครับก็จะวิ่งเข้ามาหน้านี้ครับ เข้ามาหน้านี้ ให้เอามือกด ลูกศรขาวๆอยู่ด้านล่างสุดกดไปกดมาให้คำว่าโควิด -19 แถบสีแดง มาให้เราเห็นนะครับถ้ายังไม่เห็นตัวนี้ถ้าเห็นตัวนี้ก็ไม่ต้องกดคลิกตรงนี้นะครับ เอามือกดตัวนี้เลยกดโควิด -19 ได้เลยครับกดปุ๊บไปเลยนะครับ กดปุ๊บเขาก็จะเด้งมาหน้านี้ ก็กดยอมรับ พอกดยอมรับปุ๊บ ก็จะขึ้นมาให้กรอก ข้อมูล การกรอกข้อมูลขั้นนี้เนี่ยยังไม่ใช่การลงทะเบียนเพื่อที่จะกู้ 10,000 นะครับการกรอกข้อมูลตัวนี้เป็นการกรอกข้อมูล เพื่อให้เรา กับไลน์ของธกส.เนี่ย ได้ มีข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ หมายเลขประชาชน13หลักใส่ตรงนี้เบอร์โทรศัพท์ ที่ติดต่อได้นะครับ แล้วก็กดส่งข้อมูลพอกดส่งข้อมูลไลน์เรากับธนาคารธกส.ก็ มีข้อมูลกันและกันนะครับ พอกดส่งข้อมูลปุ๊บนะครับ ขั้นตอนต่อไปจึงจะเป็นการลงทะเบียน กู้เงินฉุกเฉิน 10,000 บาทแล้วครับทีนี้ พอมาอยู่หน้านี้ปั๊บนะครับ ก็เอามือกดคำว่าคลิกนะครับเอามือกดเลยครับ ก็จะมาหน้านี้เขาก็จะให้เราอ่านข้อมูลที่ผู้ลงทะเบียนจะต้องเตรียม 1 บัตรประจำตัวประชาชนพร้อมเบอร์โทรศัพท์มือถือของตนเอง และเบอร์โทรศัพท์บ้านถ้ามีนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลรวมทั้งที่อยู่รหัสไปรษณีย์เตรียมไว้นะครับ เลขบัญชีเงินฝากธกส.นะครับ แล้วก็4ข้อมูลบุคคลอ้างอิงที่สามารถติดต่อแทนได้ นะครับ ข้อมูลบุคคลอ้างอิงเนี่ยเขาจะเอาในกรณีที่ คนที่ยังไม่เคยกู้เงินธกส.เลยยังไม่เคย ก็จะเอาบุคคลอ้างอิงนะครับ คนในครอบครัวก็ได้คนที่เป็นเกษตรกรก็ได้นะครับคนที่เป็นลูกค้าธกส.ก็ได้อ้างอิงแล้วก็มี เลขประชาชนมีที่อยู่รหัสไปรษณีย์พร้อมเบอร์โทรศัพท์มือถือ นะครับ ผู้ลงทะเบียนจะต้องมีอายุไม่น้อยกว่า 20 ปีนะครับมีคุณสมบัติเป็นลูกค้า เงินกู้ธกส.หรือเป็นเกษตรกรหรือเป็นบุคคลในครอบครัวเกษตรกรนะครับ แล้วก็ถ้าเราอ่านเข้าใจแล้วก็ กด เอามือกดสีเขียวนะครับลงทะเบียนนะครับ ปุ๊บก็จะเป็นข้อตกลงครับทีนี้ จริงๆแล้วตัวนี้มันมาบังที่จริงเขาเขียนว่าข้อตกลงเราก็อ่านข้อ1 2 3ลองอ่านดูครับ จนมาถึงข้อ5ถ้าท่านตกลงจะลงทะเบียน ขอกู้เงิน 10,000 บาทก็เอามือกดตรงนี้สี่เหลี่ยม ข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไขให้มีเครื่องหมายถูกนะครับ แบบนี้นะครับ กดไปแล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกแบบนี้แล้วก็เอามือกดยอมรับเข้าสู่การลงทะเบียนครับ มือกดปั๊บก็เริ่มใส่ข้อมูลทีนี้ครับ ใส่ข้อมูลก็เลขประชาชน13หลักของเราเองนะครับ ที่คนที่จะกู้นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์ โทรศัพท์ของเราเนี่ยแหละ ที่ติดต่อได้เขาจะส่ง SMS ส่งอะไรติดต่อมาก็เบอร์นี่แหละครับเบอร์เราแล้วก็ค่อยกรอกเบอร์โทรศัพท์ซ้ำอีกครั้ง เสร็จแล้วก็มา ดูรูปนี้ครับเขาเป็นเลข2เลข6เลข5เลข2ก็เอาเลขนั้นมาพิมพ์ใส่ตรงนี้ ให้เหมือนกันเลยครับ2652ของคนอื่นกดมาแต่ละครั้งเลขมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับไม่เหมือนกัน ก็เอา2652มาใส่เสร็จแล้วก็กดคำว่าลงทะเบียน ทีนี้ก็กรอกข้อมูลลูกค้าข้อมูลลูกค้าก็ชื่อเราเนี่ยแหละครับ นายนามสกุลชื่อนามสกุล ซะก่อนนะครับ เสร็จแล้วบุคคลอื่นที่สามารถติดต่อได้ เป็นสมาชิกในครัวเรือนลูกค้าธกส.หรือไม่หรือเป็นบุคคลอื่นก็กดให้ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับกดให้เป็นจุดนะครับ สองอย่างนี่เลือก อย่างใดอย่างหนึ่งเราต้องมีข้อมูลเลข13หลัก มีอะไรเข้าด้วยนะครับ สมมติว่ากดตัวนี้ปุ๊บก็กดถัดไปทีนี้ กดถัดไปก็ใส่เลขประชาชน13หลักของ คนอ้างอิงอาจจะเป็นคนในครอบครัวเราก็ได้ที่เป็นลูกค้าธกส.นะครับ แล้วก็กดถัดไป นะครับ กดถัดไปนะครับ เสร็จแล้วก็ ทีนี้เขาให้กรอกข้อมูลลูกค้าต่อ เราประกอบอาชีพอะไร ถ้าเป็นอาชีพเกษตรกรก็กดตรงนี้อาชีพอื่นๆก็กดตรงนี้ระยะเวลาประกอบอาชีพใส่เป็นปีเป็นเดือนลงไปนะครับ กรอกลงไป กรอกให้ถูกต้องนะครับ ที่มาของรายได้ เขาให้ระบุว่าที่มาของรายได้เขาจะมีให้เลือกตรงนี้ครับเราเอามือกดตรงนี้เขาจะ มีให้เลือกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรอาชีพนั่นอาชีพนี้เราก็กด ตามที่เราเป็นนะ รายได้ของเราต่อเดือนกี่บาทเขาก็ให้กด มันจะมีตั้งแต่ไม่มีรายได้ 6,000 7,000 9,000 10,000 ก็ว่ากันไป อ๋อรายได้ไม่มีรายได้รายได้ต่ำกว่าหมื่นหมื่นถึง 30,000 31,000เกิน31,000ขึ้นไป ใครรายได้เกิน 30,000อย่าไปทำนะครับเพราะว่าเขาไม่ให้เขาให้รายได้ไม่เกิน 30,000นะครับก็กดเลือกตัวหนึ่งขึ้นมาปั๊บ ทีนี้ ถ้ากดปุ่มนี้ทีนี้เขาถามหนี้สิน นะครับหนี้สินภายนอกจำนวนกี่บาท ก็กดลงไปนะครับก็กดถัดไป นะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ กดถัดไปแล้วนะครับ ทีนี้วัตถุประสงค์ของการกู้ เนื่องจากได้รับผลกระทบด้าน ก็เลือกข้อใดข้อหนึ่งครับตามนี้แหละครับลองอ่านดูครับก็เลือกเอามือกดนะครับวงเงินกู้จะกู้กี่บาทก็มาเอามือมากดสามเหลี่ยมตรงนี้หรือว่าเอามือมากด สี่เหลี่ยมตรงนี้ก็จะมีเงินวงเงินกู้ให้กดตั้งแต่ 5,000 6,000 7,000 หรือเปล่าถึงหมื่นนะครับไม่เกินหมื่นใครจะกู้เต็มที่ก็กดเลขหมื่นนะครับ อันนี้ไม่ได้พิมพ์เขาให้กดเราเลย ทีนี้ใครที่เปิดบัญชีธกส.ไว้แล้วก็ มันจะเด้งเลขที่บัญชีขึ้นมาอัตโนมัติใครมีบัญชีธกส.หลายบัญชีมันก็ให้เลือกเอาบัญชีใดบัญชีหนึ่งใครมีบัญชีเดียวก็เลือกตัวเดียวนั่นเลยบัญชีนี้ก็คือบัญชีที่เขาจะโอนเงินกู้เขาให้นะครับ ก็เลือกมาหนึ่งบัญชี มันจึงจำเป็นจะต้องไปเปิดบัญชีธกส.ไว้ก่อนจึงจะมาลงทะเบียนได้นะครับ ทีนี้การประสงค์จะชำระหนี้จะชำระหนี้เป็นรายเดือน เราก็เลือกตรงนี้เขาก็จะบอกว่า24งวดงวดละประมาณเท่านี้ นะครับถ้ามาดูตรงนี้ เริ่ม งวดแรกวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราไม่เลือกรายเดือนเราเลือกราย3เดือนก็กดตรงนี้มันก็จะขึ้นว่างวดละกี่บาทแล้วก็กำหนดชำระงวดแรกวันที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเลือก6เดือน เขาก็จะบอกว่ามีกี่งวดที่จะส่งงวดละเท่าไหร่งวดแรก จะเริ่มส่งวันที่เท่าไหร่ก็จะโชว์ขึ้นตรงนี้นะครับแล้วแต่จะเลือกนะครับ ตัวอย่างนี้เลือกเป็นรายเดือน ก็เดือนละ429บาท17สตางค์6เดือนแรกไม่ได้ส่งสิ้นเดือนที่7จึงจะได้ส่ง 429.17 นะครับ เริ่ม31ตุลา63ถ้าสมมติว่าคีย์ข้อมูลวันนี้ก็เริ่ม31ตุลา63ได้ จ่ายงวดแรกทีนี้เงื่อนไขการชำระครับเขาให้กด ถ้าเรากดว่าชำระด้วยตนเองเราต้องไปส่งที่ธนาคารเอาเอง แต่ถ้าเรากดข้อนี้ข้อชำระหักผ่านบัญชีอัตโนมัติเขาก็จะหักเงินผ่านบัญชีนี้แหละครับบัญชีที่เรารับเงินกู้นะครับ โดยใกล้ๆวันที่เขาจะหักเราก็เอาเงินไปเข้าธนาคารนะครับถ้าเราเลือกข้อนี้ก็เลือกข้อใดข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเลือกชำระด้วยตนเองก็จะเอาไปส่งด้วยตนเองถ้าเลือกหักบัญชีอัตโนมัติเราต้องเอาเงินเข้าบัญชีนี้แล้วเขาก็จะให้กดเลือกบัญชี ที่จะหักก็กด ข้อต่อไปครับข้าพเจ้าสามารถส่งเงินชำระหนี้เงินกู้โดยมีรายได้มาจากอะไรเขาก็ให้เลือกเรามีรายได้มาจากอะไรเลือกหลายข้อเลือกข้อใดข้อหนึ่งอยู่ในนี้อาชีพรับจ้างอาชีพค้าขายอาชีพเกษตรก็ว่ากันไปกดมาฮะ ทีนี้ประสงค์ดำเนินการที่ธกส.ก็ให้เลือกจังหวัดนะครับก่อนแล้วก็เลือกสาขาอำเภอนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปตัวนี้หมายความว่าเราจะไปทำ สัญญากู้กับธนาคารธกส.ที่จังหวัดไหนอำเภอสาขาอำเภอไหนนะครับเลือกจังหวัดก่อนจึงมาเลือกอำเภอนะครับ ที่เราอยู่แล้วก็กดถัดไปนะครับ ทีนี้เขาก็จะถามอีก ถามเรื่องกรณีที่ต้องการ มาประกอบอาชีพภูมิลำเนา ท่านต้องการประกอบอาชีพอะไรเขาก็ถามข้อที่1เราก็เลือกกด สมมติว่าเรา จะมาประกอบอาชีพตามภูมิลำเนาเขาถามเป็นข้อมูลที่เห็นนะครับตัวนี้ ในอนาคตอาจจะมีการอบรมอาชีพให้ถามข้อหนึ่งว่า มีความต้องการจะประกอบอาชีพภาคเกษตรด้านใดก็เลือก1ข้อ ข้อ2ต้องการ ความชำนาญในการประกอบอาชีพที่ต้องการพัฒนาหมายความว่าอยากอบรมความรู้ด้านไหนเราอยากอบรมเป็นช่างอะไรอยู่ในนี้เราก็เลือกมา1ข้อตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับก็ถ้าเกิดว่าโครงการของรัฐบาลมีการอบรม เขาอาจจะจัดอบรมโดย เราเลือกข้อไหนไว้เขาจัดอบรมให้เราเพื่อเป็นอาชีพเสริมนะครับเราก็เลือก1ข้อนะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับ กดถัดไปเสร็จแล้วปุ๊บก็จะขึ้นข้อมูลทั้งหมดที่เรา พิมพ์ลงเมื่อกี้เนี่ยครับ ขึ้นชื่อเราเลขประจำตัวประชาชนเราเบอร์โทรศัพท์ นะครับ เสร็จแล้วก็บุคคลอื่นที่สามารถติดต่อได้ก็จะมีเลข13หลักอยู่ตรงนี้ อาชีพของเราอาชีพอะไรว่ากันไป นะครับวง มีรายได้อะไรเท่าไหร่วัตถุประสงค์ของการกู้ทำอะไรวงเงินกู้เท่าไหร่นะครับถ้าหากว่ามันไม่ถูกต้องเราสามารถกลับไปแก้ได้นะครับ จึงมาถึงขั้นตอนนี้อีกก็ได้ ถ้าหากว่าเราอ่านดูแล้วถูกต้องก็เลื่อนไปอีก เลื่อนไปอีกถ้าเรา จะยืนยันว่าเราจะขอกู้ สามารถกดยืนยันธนาคารจะได้ข้อมูลของเราว่าเราขอกู้นะครับแต่ถ้ามาถึงขั้นตอนนี้เราไม่กดยืนยันก็ ไม่ได้กู้ ธนาคารก็ไม่รู้ว่าเราจะขอกู้ สามารถกดย้อนกลับไปแก้ข้อมูลได้นะครับ แต่ถ้ากดยืนยันก็แปลว่าเราขอกู้ ธนาคารก็จะมี SMS กลับมายังเบอร์โทรที่เราแจ้งไว้ ว่าธนาคารเขาได้รับ ลงทะเบียนเราไว้แล้วแล้วก็จะติดต่อกลับนะครับ ก็กดยืนยันตรงนี้นะครับถ้าเราจะขอกู้เมื่อกดยืนยันปั๊บ ก็จะ ขึ้น ข้อความแบบนี้ขึ้นมาว่าท่านได้ลงทะเบียนแล้วนะครับ แปลว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วแบบนี้ ท่านได้ลงทะเบียนแล้วหมายเลขอ้างอิงเขาก็จะมีเลขอยู่ตรงนี้นะครับ ให้จำหมายเลขไว้ นะ โปรดบันทึกหมายเลขอ้างอิงของท่าน และรอการติดต่อ นัดหมายจากธนาคารนะครับพอมาถึงขั้นตอนนี้เราต้องแคปหน้าจอไว้เลยนะครับเก็บรูปนี้ไว้เพราะว่า เวลาธนาคารเขาติดต่อมาให้ไปทำสัญญาถ้าเราเอาเลขรหัสนี้ให้เขานี่เขาจะหาข้อมูลเราง่ายเพื่อทำสัญญานะครับ แคปหน้าจอไว้ถ้าไม่แคปหน้าจอไว้ก็จดเลขนี้ไว้เลยก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นก็เป็นอันว่า ขั้นตอนต่างๆลงทะเบียนเสร็จสรรพ จากนั้นก็จะรอธนาคารติดต่อกลับเขาบอกว่าเขาจะทำสัญญาประมาณ วันที่7 พฤษภาหรือเปล่า ก็ทยอยไปทำสัญญาก็รับเงินกู้เข้าบัญชี ธนาคารตามที่เรากรอก ลงทะเบียนไว้นะครับ คลิปนี้ก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ